บอ ครับสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุภูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อาจเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือนะจ๊ะมาเล่นน้ำเพื่อนสาวพี่น้อง เพื่อนสาวมาแต่กรุงเทพ ก็เลยมาหากินอยู่พอกินตูดอยู่พอกินพี่น้องจ้าเนาะจับเป็ดขึ้นมาให้เพื่อนสาวหนึ่งตัวนะจ๊ะอันนี้ก็คือ ห่ม อัน หน่อไม้ หน่อไม้จากหน่อไม้อีหยังแหละนะจ๊ะไปพี่น้องบ่ว่าอะไรใหญ่ห้างนะจ๊ะเปิดผู้ใหม่เข้ามาเป็นแห่งลายเนาะไปฮะ โลคนเป็ดก่อนพี่น้องจ้านี่ก็ยังไม่ทันได้กินข้าวเที่ยงจ้าแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นเวลา 14:38 นาทีแล้วพี่น้องจ้าไปจ้า
นี่คือจังไดนี่อ๋อไปแล้วคอยเอาไปตัดแม่นบ่
เอาเลยค่ะมาพี่น้องจ้าลบคนเป็ดจ้าบ่ให้เบิ่งคักเด้อพี่น้อง
บ่มึงตัดบ่นี่ เดี๋ยวมึงตัดอยู่นี่มึงตัดคลิปอยู่ มึงก็ต้องตัด
เดี๋ยวเบิ่ง
มาเด้อจ้ามาเด้อบ่
บ่ได้เบิ่งคักเด้อพี่น้อง
ดีจ้า สบายดีเด้อค่ะพี่น้องอันอีซันมีน้ำหวาน สะพร
คือว่า
คือบ่ว่าอีพร
ซาพรจ้า
สะพรเด้อจ้า
อันนี้ซาพรอันนี้บ่แม่นบ่แม็กเด้อพี่น้อง
สะพรเด้อค่ะบ่มีบ่แม็กค่ะแล้วก็บ่มีครูพร้อมนะจ้าโอ้ไปเนาะ
โสดบ่อีน้อย
เอาเลยสัน <laughs> คอยมันมือสะเนาะเขามือไว้เอาเลยเต็มที่
จ้า
คือสิยุ่มน้ำบ่ได้ดอกคันเป็นจังซี่ สินั่งเบิ่ง
มันบ่ทัน
เจออีพ่อบ่
หึ
พ่อบ่
ไป
แม่บักกระท่อมอู้
แม่บักกระท่อม
ก็นึกว่าอีพ่อ อู้มะม่วงยังนี่พี่
มองตึกแล้ว
มองตึกล่อง
อันนี้ไดเอาบ่แม่นมะม่วงกระสอบ
แซ่บแล้วมันหักสม
มันนี่ก็จะเป็ดประสุมแซวพี่น้องจ้าส่วนบ่เอื้อภาวะเฮ็ดคอกเป็ดน้ำมันอันนึงคอกหมูน้ำเกลือเน่าวะ
ตัดกันได้เหอะเอ้ย นี่บ่ นี่บ่ไปตัดมันเด้อ ทางเขาผู้อื่นลืม
บ่มีกูบ่ได้นะ
ที่จริงนะมึงต้องมีไม้
แต่ว่าเนาะ
<laughs> หามันได้กว่านี้ก่อนเนาะ
มันมีคนอีกกัสก่อนพี่น้อง
เต็มที่ อันนี้โอ้ยอยากได้แง่หูได้จากบาทคันหูคันหูเอาบ่ได้บ่
โอ้มันบ่นี่ เฮ้ย ได้อยู่
อุ้ยพี่ พุ่นตัวมันอันนั้นพุ่นตัวแง่หูได้
น้ำห่อนจ้านี่แหละ
ไปเอาบ่
คันหูแห้งอะดีตัวนี้
อกนำอันนี้นะกูว่ากินเป็ดแล้วกูบ่อยากเว้านำรถ
น้ำดึงคน
ขี้ขานอีกคนหนึ่ง
ขี้ขานลกขี้ขานลกคน
ค่อยบอกเจ้ามาเขาก็บ่ได้ว่า
โอ้ยกูว่าเบิ่งคักแล้วมันบ่ได้กิน
ก็บอกว่าเอาไว้ก็สิได้เข้าใจ
มันบ่ทันควันมัน
กับคนมันบ่จัก
ฮ้อน
มันบ่ทันใจ
เนาะ
บ่มันบ่ทันน่ะมันฮ้อนนี่มันสิเย็นก่อน
ยังต้มน้ำมันอยู่ อ๋อ
เร่งแก๊สเลยเร่งแก๊ส ใส่
เด้อพี่น้องเอ้ยฟ้าว
โอ้ยังอีกคนป่วยนะจ๊ะ
คนบัวยังใคร
กันมากินอันนี้เลยเนาะพี่น้องเอ้ยก็มาสร้างตัวมาควาแล้วไปกินโลด
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
กินยังนอกเนื่องในโอกาสยัง
โอ้ยในโอกาสว่ามาจากกรุงเทพกรุงไทยมาหาหมู่หาพวกนี่เด้อจ้า
วันเกิดเดี๋ยววะ วันเกิดวันนี้นี่
มาตูดกินพี่น้อง
บ่มีเกิด
เกิดอยาก
<laughs> เกิดอยาก
เกิดจ้าก็วันเกิดดีลิทแล้วผ่านมาวันที่11นี่
จ้า
เมื่อวันที่11นี่จ้าวันเกิดฉันค่ะ
แต่ก่อนก็ยังลืมบ่
ก็ถือว่าย้อนหลัง
ลืม
มาจ้านะจ้า
ถ้าได้ว่าน้ำกระเทาะบ่เพราะแต่ว่าฟรีเบิร์ดว่าฉันไว้ไว้
แต่กี้ก็มีอยู่
อุ้ย มีเด้อโอเครับปากเลย
มันสิขาดทุนเด้
อุ้ย
แต่นาย
มันเย็นแล้วนะ
ยังว่ามาประจุม
พูดหลายสัตว์ก็บ่ได้ใจให้ใจละกำบัดนั้นมันบ่มีเหรอ
จ้า
เฮ้ย
ฮอตมือหายนะฮอตเด้อนี่เจ้าตัวนี้จ้าอยู่เนาะ
มันหยัง
จะแม่นหูจักเบิร์ดไว้บ่หูจักเบิร์ดถึงมือดีเด้อ
เนี่ยมันเลยเอ้ย
แอะมาจุ่มนะแม่
จุ่มเดี๋ยวบ่ายเบิ่งดูน้ำนะ
ได้อยู่บ่
ปะ สิใส่ได้นี่หัวควงอันนี้ตัวกันเอามือจุ่มน้ำ
บ่ได้
โอ้ยังคนบัวอยู่ได้นี่เนาะ
คนพวนเผาออกไปยังไง
โอ้เขาเอามันก็ได้
คนอัน ยุยๆมันนี่นะ แต่ว่า
มันยากหยังอาร์ต
ใหญ่ๆนี่
มันสิยากหยัง
เห็นอะไรเห็นอะไรมาเฮ็ดเนี่ยผู้มันบ่อยากนั่นเฮ้ย
กูว่ามันสิยากกูบ่ได้ว่ากูเฮ็ดง่าย
เฮ้ย ยินบ่เฮ้ย
เขาบอกว่ามันสิยาก
เธอเปลี่ยนใหม่เด้อเฮ้ยถ่ายคลิปบ่
มาเฮ็ดเด้อ
อุ้ยเจ้าของช่องจะแม่นว่าบ่ม่วนเนาะ
เปลี่ยนเสียงแล้วบ่
เขาเห็นบ่แล้วตัดไปคือ
เปลี่ยนไวๆเด้เสียงอ่ะ
จ้าตัดไปใส่พุงกินบนแล้ว
ไปตัดคลิปเอา
เอา
เข้าหัวควันนั่น
เข้าหัวควันไม่ก็ว่าอะไรมันจะเข้าหม้อบ่
บ่แม่นเรื่องของเรื่องแล้วเว้านำเด้ออันนั้น
ระว่าน้ำบ่
เราบ่มีหมู่บ่
ว่าแม่จะเข้าหม้อบ่
แต่เก่านะคันเอาเปิดเพลงแล้วอยู่สิได้ผู้แล่นตุ๊ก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 มาเลย
โอ้
มาแล้วก็ยืนใกล้ๆตู้เลยตุ๊ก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 
อยากลองเพลงนะ
แต่กี้น่ะสังเห็นมาแล้วสั่งมันน่ะ
ตัวนี้คักได้นี่โห
สุดท้ายแล้วคิดได้ว่ามันคือสิอยากร้องเพลงจะดอก
สร้างอะไร ห้านะเออเลยห้านะว่าซั่น
อัน ไก่งวงนั่น
ให้ง่วงนะ
คันเฮาเปิดเพลงมาได้แล้วเล่นก็ตุ๊ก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 มา
มันม่วนบ่จ๊ะ
มายืนใกล้ๆตู้แล้วก็ใส่แล้วบัดนี้ตัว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 นั่นแหละ ก็เลยว่าสุดท้ายแล้วก็เลยว่าเอ้าปล่อยมันซะ
มันมักม่วน
มันก็คือสิอยากล้อมันซั่นดอก
ถ้าไม่เป็นคนก็ว่ากูอยากร้องเพลงเด้
แต่กี้น่ะสั่งมันให้มัน เปิดมาได้แล้วมันมากวนนะ
เนี่ยฮูกันเด้อพี่น้อง ท่านฮูตั้งแต่เมื่อคืน
เอาคิดขึ้นมา
ไปเอาแหนงหน่อไม้นั่นคือเจตุ๋ยนั่นเราแหนงหน่อไม้
อยู่ไส
เนี่ยหน่อไม้ทั้งหมดนี้เราอันเอาแหนงน้อยมานะ
เอามาเฮ็ดหยังมันนี่
แม่งใช่ไหม
เอามาแย่หู
ว่าควงล่ะ
อ้าว
เฮ็ดจังได๋นั่นน่ะมันก็บ่สิบ่ฮู้เจียหูขาดบ่เฮ้ย
เอามากันแล้วกระตุ้นมันเป็นแบบฟอยล์นี่ใน
บ่เป็นหยังนี่อันนี้ก็พอดีแล้วนี่
แง่มันเป็นหยัง
เอากับมันคันเฮ้ย
มันสิเศร้า
แย่มันก็เช้าคันแต่ว่า
มันเศร้าเลยบ่
แห่งสิคันคักที่มัน
แหงแยง
มันเศร้าเลย
คน
มัน
บ่
หน่อไม้หั่นนะ
มาสร้างว่าแล้วแม่นบ่
มันบริเศร้าเลยดอก
อันนั้นจะว่าหาก็เคยได้ยินนี่นะ
มันก็พอว่ามันเศร้า
ตอนแรกบ่คือเข้าใจว่าแหนงหน่อไม้หันสิเอามากินในความหมายอยู่ไสเหรอเดี๋ยวนี้
ลุงตุ้ยแล้วก็เฮ็ดไปหั่นแหละ
โอ้ย
หูแล้วนะบ่
ใครที่เจ้าคนหน่อไม้ที่สิเข้าไปปากตื้ม
เดี๋ยวมาคือเป็นจังซี่แล้วมาทางนี้
เอามายืนเบิ่งแนวใดอันนั้นบ่เติร์ด หมายความว่าใดเติร์ด จะมายืนเบิ่งแนวใด
แม่ค้า
แม่ค้าฟรี
พี่ระเบิดโลด <laughs> ตะกี้สองขวดเด้อโลด หาก็ได้กินฟรีเบิดละใด
อืม
อืม ให้รับปากอย่างนี้
หมายความว่าเราได้
ตามคนขนาด
เออว่าซั่น พอแต่ว่าพี่
ก็จะเว้ากับกูลงคลิปหลายว่า
พอ
เว้าก็เว้าแบบเปิดเผยโพสต์ว่ะ
แต่ว่าพี่เห็นได้เบิร์ด ก็สิว่าโอ๊ยทางเบิ่งก็เหนื่อยก็บ่ได้
บ่เขาขี่รถเขาเดียว
เดี๋ยวจะรู้มันเบิร์ดแล้วมันบ่มี
มันเบิด ถ้ามันบ่เบิดถ้าบ่ขึ้นมาเล่นดอก
น่ะ <laughs> หมายความว่าเท่าไหร่
ไปซื้อน้ำยาไก่บ่น้ำยา
เพราะว่าถ้าขาย
อืม
บ่ น้ำยามันอยู่ไสซะ
มาโอเค เอา
จะมีกับพี่น้องมาเบิ่งตอนครัวนะจ๊ะบัดนี้นะ พี่น้องเบิ่งเอาเด
บ่อยากใช้แรงกับใจเขาอยาก้
อหัวสิไข่เด้อจ้านี่นะ
หัวซีงไข่นะคะฟังดีๆ
บ่แม่นยาตายเด้อพี่น้องเด้อ
หัวซีงไข่
หัวสิไข่พี่น้อง
การหัวซีงไข่บ้านเฮากับคันหัวใหญ่แล้วก็หัวซีงคอย
สู่ชีวิตแดงพี่น้องเบิ่งได้กว่า
อันนี้นี่
เพิ่นบ่ได้รดน้ำ
นี่ อันนี้นะหัวซีงไข่
เพิ่นบ่ได้รดน้ำแล้วมันตายนี่นั่น
แม่น
จ้า
ขันยามฝนก็สิอุ้ยเอาบ่มีเอา
เอ้ยก็แต่ว่าเอ้ย
ได้สีหัว้
อะอุ ยคือสู่ชีวิตแท้ว่าสิขายจะได้เอ
เฮ็ดเป็ด้มือเดียวเบิด
ย
เฮ้ยอย่าเหยียบเฮ้ย เฮ็ดเป็ดมือเดียวเกียงตับ
มันยังสิ เป็นตาคืนซีบอยู่บ่ขนาดนี้นะบ
อ่ะอู้
่
ขึ้นได้ขันยามฝนบ่เรือ
โอ้ยว่าอะไรสิป้าของยามพ่น
โอ้ยเออ
เอาไปใส่ยังน้อย
เอาตาเลือดดิเขาก็ต้องไปนานเลือดดิ
หรอ โอ้มันบ่ได้มีแล้วแต่มันต้องได้ก่อยแล้วอันนี้มันบ่ได้ก่อยเลือด มันเลือดแข็งแล้วมันจะตายได้เลย
บ่จักแล้วเขาสิเอาไปเฮ็ดหยังไปซอยให้ได้เฮ็ดเจียว
เอาใบมันมาให้น้ำเด้อ
โอ้ยบ่มีฮอดใบเด้ออ้าย
มีมา เด็ดนี่ เขาเอิ้นเอาใบมันได้นี่พอแล้วเฮ้ย
พอ ไปพี่น้องเอ้ย สู่ชีวิตแห้งหัวสิไข่เพิ่นก็ได้
อันนี้เขาเอิ้นว่าหัวสิงไข่นะคะ
หัวสิไข่บ่
ถ้าแบบว่าหัวสิงไข่ปกติก็สิหัวสิงไข่คันใหญ่แน่ก็หัวสิงไข่อันหัวสิงไข่
อืม เอออันนี้เด้หัวสิไข่เออสู่ชีวิตแห้งพี่น้องเอ้ยหัวสิไข่มันก็ตายมาบนะจ๊ะ
อันนี้มาเคี้ยวๆ ไปเอาบอกคือ
<laughs>
อันนี้มาเคี้ยว
ไปจ้า ไปจ้า อย่าลบเลยพี่น้องฝากจับโทรศัพท์เดี๋ยวเอามาได้ไหม
ๆ
สิเอามดแดงจ้า สร้างตำนานใหม่
ม้วนได้
หักขวาเลยนะเฮ้ย
อ้าวกูไม่ได้เห็นนะคะห้างนั้นนะ
อ้าวนั่นแหละมันบางแต่คนตา
เออ กูรำคาญอยู่นี่นะ บ่ได้เดี๋ยวปลาข้างบ้านสิท่วง มึงก็อย่าสีแท่งล้างสิเข้าตาเจ้าของ พ่อบ่
ครบ
บ่จับแล้วมั้งบ่มีลมเลย
จ้า
พอแล้วบ่
บ่พอดอกไปซื้อหมาห้างใหญ่โพดบ่ได้น้อย
เออเอาไว้ให้มันอันนั้นซะให้มันไข่ซะ
หาห้างน้อยก่อนเด้อ
ถือบันไดไปน้ำแบก
ไปเด้อพี่น้องเด้อ หาห้างมดแดงกันเด้อพี่น้อง เออ เอาเด้อพี่น้องเด้อ หามุมกันเด้อพี่น้อง
เขาบ่จักซื้อแล้ว นักหนาแล้วสินุ่มกว่า นักเข้าอนาถเป็นเอ้ยน้องกันเขาบ่จักซื้อแล้ว
กินแต่อาหารชั้นสูงบ่ โอ้ยคือช้างง่ายเฮ้ย ใช่ได้ดิ เอาบ่ เอาบ่
เอ้ากูเอาบ่ได้แต่กูอยู่ในคลิป มดแดงกัดกูกูยังเออบ่ได้อยู่นี่ เหี้ยเผื่อ เฮียบ่แล้วเชียวเอ้ย
โอ้
ลงไว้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 
โอ้ โอ้โอ้ย เอาโอ้ โอ้โอ้ บ่ได้ครบพี่น้อง บ่แดง โอ้
คักอันนี้เนาะ
โอ้
เออเสียดายเลย
โอ้ย แดง บ่แดงครบ
ใครแต่ว่ามึงยังเออได้กูก็เออบ่ได้
นะคะ
ผู้ถ่ายคลิปนี่ก็เอียงซ้ายเอียงขวาอยู่
จ้าบ่ไปไทยเลยบ่บ่ไปไทยเลยบ่
ป้าจะได้ถ่ายคลิปเลย
เอาหัวเขาหางพี่น้องเอ้ย
บ่แล้วบ่อุ้ยหางมึงสิเขากดมึง ใช่ล่ะ บ่ได้ยัง
โอ้ยพี่น้องเอิงมาเบิ่งสก่อนพี่น้อง
โอเค
ก็ นี่จ้าได้สำเนียงเลยจ้าหางบักใหญ่เนาะมันล่นเบิดเลยจ้าเออ ไปพี่น้องก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้สก่อนพี่น้องจ้าเนาะก็สิไปหา แต่งอยู่ครัวกินซะก่อนพี่น้องเนาะมาหาเพื่อนสาวมาแต่กทมกรุงเทพมหานครนะจ๊ะเออเนาะ ไว้ติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องจ้าสบายดีพี่น้อง